สวัสดีครับพบกับ Prommin DIY อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวรอกตกปลานะครับ ราคาถูกนะครับ ตัวนี้ที่ผมได้มา 150 บาทนะครับ พังแล้วนะครับ ใช้ได้ยังไม่ถึง 2 เดือนเดียวครับ พังแล้วนะครับ แกนจับนะครับเนี่ยครับเหล็กมันหักเลยนะครับ เหล็กตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมบอกนะครับ นี่นะครับ เหล็กตัวนี้นะครับ อันนี้รอกอีกตัวหนึ่งนะครับ แต่อันนี้เป็นรอกตกหน้าดินนะไม่ใช่รอกล่อปลานะครับ มันก็ใหญ่หน่อยรอกตกหน้าดิน ผม จะเอามาล่อก็กระไรกระไรอยู่นะครับ นี่ครับของผมเนี่ยครับของราคาถูกนะครับ มันจะยึดแค่ตรงนี้ครับ มันจะหักแค่ตรงนี้ มันไม่เหมือนของพวกราคาสูงหน่อยเขาก็จะยึดตรงแกนจับนะครับ อันนี้ก็เป็นอลูมิเนียมนะครับ เนี่ยเป็นอลูมิเนียมนะครับ ตัวนี้ก็ดีนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ แขนจับพลาสติกทุกอย่างเลยนะครับ150 บาทนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูยี่ห้อดีกว่า เฮ้ย ไม่ให้ดูยี่ห้อนี่ดูรุ่นนะครับ ว่าใครอยากเอายี่ห้อไหนลงก็ได้ SP นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ ยี่ห้อนี้ รุ่นนี้เลยนะครับ รหัสโมเดลนี้นะครับ นี่ครับ ก่อนอื่นนะครับ มาดูที่ตัว spool ก่อนเลยนะครับ นี่นะครับ ตัวฝาก็เป็นพลาสติกนะครับ บางๆเลยนะครับ เนี่ยมาดูที่ตัว spool กันบ้าง นี่นะอันนี้น่าจะเป็นผ้าเบรกนะครับผมคีบให้ดูนะว่าข้างในมีอะไร โอ้โหผ้าเบรกครับ นี่ครับผ้าเบรก นี่ครับผ้าเบรกรอกนะครับตัวนี้ก็มีเป็นประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ข้างใต้ก็เป็น เนี่ยไอตัวที่มันทำให้ได้ยินเสียงนะก็เป็นพลาสติก กากทั่วไปนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็เป็นเฟืองทำให้เกิดเสียงนะครับ ตัวนี้นะครับ มา นี่นะครับต่อไปมาดูที่ตัวรอกกันเลยนะครับ ผมก็บอกแล้วนะครับ เนี่ยไอ้ตรงนี้มันหายไปนะครับ มีอะไรหมุนให้ดูได้บ้างโอเคนี่ครับ ตัวนี้นะครับสเปคนะครับมันบอกว่าลูกปืน3นะครับ ball bearing 3นะครับ มาดูว่าจะจริงกันไหมนะครับ ลื้อไปเลย ไม่กลัวแล้วนะครับ พังก็พังไป นะครับเพราะว่าพังอยู่แล้ว เอาตัวนี้ออกได้นะครับ ปึ๊บนี่ครับ ทิ้งนะครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับรอกตัวนี้ ผมแนะนำนะครับ ซื้อตัว200กว่าบาทก็ดีกว่านะครับ ตัวนี้รอก อย่าซื้อเลยนะครับ ของถูกนะครับ ไม่คุ้มนะครับ ซื้อแพงก็ใช้งานได้นานนะครับ ผมก็ไม่เคยรื้อเหมือนกัน วันนี้มาชำแหละให้ดูครั้งแรกเลย นี่ครับ เดี๋ยวผมขอถอดแขนตัวนี้ออกก่อนนะครับ ตอนนี้ช่องเราก็ได้ถึง 700 ซับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ต้องขอบคุณ ผู้ที่ติดตามนะครับ ทุกคนนะครับ เป็น คนช่วยให้ผม มีทุกวันนี้ได้นะครับ ผมก็อยากจะทำโปรเจกต์ต่อๆไปนั่นแหละครับ โปรเจกต์ที่มัน แต่มันก็อาจจะใช้ต้นทุนสูงกว่านี้ครับ แต่ก็เป็นโปรเจกต์คุณภาพนะครับ นี่ อันนี้น่าจะเป็นเหล็กถ่วงนะครับ ถ่วงรอกนะครับ น่าจะใช่แหละ นะครับ นี่ครับ อะไรก็ไม่รู้นะครับ มาดูต่อ ขอบคุณจริงๆนะครับ คนที่มาติดตามรับชมผมนะครับ วันนี้คลิปนี้ผมจะลงให้เร็วที่สุดนะ ว่าผมก็มีคลิปหมกไว้อยู่นะครับ หลายคลิปอยู่เหมือนกัน น่าจะ 3-4 คลิปนี่แหละครับ ก็ ส่วนใหญ่ก็ มีไว้ก็ดีนะครับสำหรับคนที่ทำคลิปนะครับ คลิปหมกไว้ ผมว่าก็ ออกจะดีนะครับ เวลาเราไม่อยู่ไหน เราจะได้มีคลิปลงนะครับ สมมุติเราไม่สบายเราก็จะมีคลิปลงนะครับ ถ้าเรามีคลิปหมกไว้ อันนี้ก็อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อ๋อ ไอตัวล็อกตัวนี้ไงครับ ที่ขึ้นไปขึ้นลงปุ๊บล็อกรอกครับ ล็อกรอก นี่ครับตัวนี้ นะ ใส่จะได้ขายเป็นขยะบ้างนี่นี่ครับ เดี๋ยวผมถอดตัวนี้ก่อนนะครับ <laughs> ผมนี่ก็ถอดไปทั่วเลยนะครับ รื้อได้นะครับ ซ่อมไม่เป็นนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นเกลียวคนละอย่างกับเกลียวทั่วไปที่เราขันนะครับ กับขันน็อตทั่วไปนะครับ ขันน็อตทั่วไปหมุนไปทางไหน อันนี้หมุนทวนกลับมาคืนนะครับ ตัวนี้ ครับ คลิปนี้ผมจะลงให้เร็วที่สุดนะ ผมบอกแล้วนะ ไม่รู้นะ จะใช่หรือเปล่า วันนี้ผมถ่ายวันที่เท่าไหร่เนี่ย วันที่ 5นะครับ วันนี้ผมถ่ายวันที่ 5นะครับ ว้าว เราเจอลูกปืนแล้วนะครับ ตัวหนึ่ง นี่ครับ ตัวหนึ่ง หนึ่งลูกนะครับ ตัวนี้ นี่ครับ โอ้โห ปืนออกมาครับ ลูกปืนครับ หายไปไหนครับ ทำไมผมเจอแค่นี้ล่ะลูกปืน แต่เฟืองเขาให้เป็นเหล็กเลยนะครับ ตัวนี้ เนี่ย ก็โอเคอยู่เหมือนกันนะครับ เฟืองตัวนี้ให้เป็นเหล็กเลย นะ อันนี้ก็มีจาระบีมาให้นะครับ จาระบี นี่ครับ เสาตัวนี้ก็ให้เป็นเหล็กเลยนะครับ ก็โอเคนะครับ นี่ครับ แต่ลูกปืนนะครับ มีไม่ถึงตามที่เขากำหนดบอกนะครับว่า3ตัวนะครับ นี่นะครับ 3ลูกปืนนะครับ ไม่ใช่นะครับ มีแค่ลูกเดียวนะครับ แต่ก็ยังดีนะครับ ให้เฟืองเป็นเหล็กนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็ใครที่อยากได้ก็แล้วแต่นะครับ งบน้อยงบมากนะครับ งบเราไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับ ไม่จำเป็นนะว่าต้องซื้อของแพงเลิศหรูนะครับ ตกปลาได้เหมือนกันนะครับ แต่ขอแค่ให้ของมีคุณภาพหน่อยละกัน ไม่ต้องเป็นของจีนแดงนะครับ แบบนี้ <laughs> แบบนี้ก็ดีนะครับ แบบนี้นะครับ นี่สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ก็สวัสดีครับ